ว้าว วันนี้เราก็มาพบกับเซลล์โสนิสสันชอเอราวัณอีกแล้วนะคะ วันนี้โสก็จะมาแนะนำแคมเปญเป็น Navara King Cab รุ่น เอ็กซ์ แอล นะคะ โสก็จะให้โปรสำหรับลูกค้าชาวเกษตรกรที่สนใจรถ Navara สักคันหนึ่งนะคะ แล้วก็พ่อค้าแม่ค้าค่ะ โสก็มีแคมเปญมาให้ค่ะ ใช้เงินออกรถอยู่ที่ เก้า บาทนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจรถป้ายแดงสักคันค่ะ ให้นึกถึงโสได้เลยนะคะ เดี๋ยวโสจะทิ้งเบอร์โทรไว้ที่ลิงก์ด้านล่างนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ฉันจึงเป่าคาถาเพื่อให้เธอหลงไหลให้ทองที่แปะหน้าฉันทำให้เธอคลั่งไคล้จะขอความรักฉันมาผูกไว้ในหัวใจเธอมีแต่ ฉัน ฉันจึงเป่าคาถาเพื่อให้เธอหลงรักให้ลืมผู้บ่าวเป็นร้อยที่มันคอยมาทักและขอให้ความรักนี้ไม่มี ฉันจึงเป่าคาถาเพื่อให้เธอ